โอ้โหแล้ว
โครงการนี้นะติดกับโรงพยาบาลเวชธานีเลย
อยู่ใจกลางลาดพร้าวเลยนะคะ ลาดพร้าว 111 นี่เองคือใกล้กับ MRT บางกะปิ
แล้วก็
และ
ใกล้กับ The Mall บางกะปิด้วย
The Mall บางกะปิ อะโซนนี้นะคะ เตียงนอนของเรานะ เตียงนอนก็ 5 ฟุตนะคะ ก็จะเป็นเตียงใหม่ของ SB Furniture ด้วยเหมือนกัน ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ ปังพามาดูคอนโดย่านลาดพร้าว
111
111 เลยนะคะ และคอนโดนี้นะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลเวชธานีอีกนะคะ เดินไปได้เลยนะคะ ที่นี่ชื่อโครงการว่าอะไรคะ
Lumpini Center ลาดพร้าว 111 ครับโครงการนี้นะติดกับโรงพยาบาลเวชธานีเลย
โอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วก็แค่ 500 เมตรเท่านั้นก็ถึง MRT บางกะปิแล้ว The Mall บางกะปิด้วยนะ
ใช่
และห้องนี้นะคะเป็นห้องมุมขนาดใหญ่ตั้ง 32 ตารางเมตรเลยทีเดียว
ว้าว
และเพื่อนๆที่เงินเดือนสตาร์ท 15,000 บาทก็กู้ได้นะคะ ว่าผ่อนเดือนแค่ประมาณ
6,000 กว่าบาทเท่านั้นครับที่นี่
6,000 เท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของได้เลย และห้องนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ แล้วเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ที่ปางกับพี่โป้นั่งนะตัวเองก็คืออยู่เป็นโซนแบบรับประทานอาหารเลยนะคะ
อ๋อ
คือเปิดประตูเข้ามาก็เจอโซนนี้เลย ซึ่งพี่โป้บางชอบตรงนี้มาก คือมัน
ดูการตกแต่ง
เหมือนแบบอยู่บ้านเลยปะ
เออ คือแบบแสงแบบดีอ่ะแล้วก็มีมูดนะครับนั่งโรแมนติกตรงนี้
คือแบบเขาจะติดตั้งไฟแบบดาวไลท์ให้ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับกรอบรูปและที่สำคัญ
ใช
มีการแบบตกแต่งคิ้วบัวแบบนี้ด้วยนะ
่
คือคอนโดนี้ในราคาแบบล้านต้นๆ แต่ว่าตกแต่งเหมือนแบบอยู่
คุ้มมาก
บ้านหรูๆเลยนะทุกคน
จริงครับ
และมามุมนี้นะคะ คือเปิดประตูเข้ามา สมมติว่าเราอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงใช่ไหม ก็นี่จ้ะ ก็เราจะเป็นประตู digital door lock แบบนี้เลย ซึ่งตัวเนี้ยจะใช้ได้แบบไหน เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ เปิดประตูเข้ามา ตัวนี้นะจะสแกนลายนิ้วมือก็ได้แบบนี้ หรือว่าใส่รหัสผ่านก็ได้ คีย์การ์ดก็ได้ แถมที่สำคัญยังมีเป็น กุญแจใส่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าประตูแบบแบตหมดอะไรอย่างนี้เนาะ เรียกได้ว่าปลอดภัยมาก
ถัดมาที่ผ้าม่านครับดูผ้าม่านซะก่อนนี่ผ้าม่านเราติดให้แบบ2ชั้นเลยนะครับเป็นแบบรางนะดูครับผ้าม่านตัวนี้นะกันแสงอาทิตย์ได้เช้าๆนะครับตื่นมาโอ้ยยังไม่อยากตื่นเลยอยากตื่นสายหน่อยเอาปิดผ้าม่านตัวนี้ได้นะครับก็แสงอาทิตย์แทบจะลอดไม่ได้เลยเกือบ 100% ตัวนี้ครับผ้าม่านโปร่งแสงนะก็ยังพอให้แสงมันลอดเข้ามาได้อยู่
เป็นผ้าม่านกัน UV เลยเนาะ
ถูกต้อง
และมามุมนี้อ่ะพี่โป้ชอบ่มาก
นี
คือตัวนี้นะคะจะเป็นโซฟาที่แบบว่าปรับขึ้นเป็น sofa bed ได้เลย
อ๋อ
พอเรานั่งลงไปใช่ปะ
อันนี้คือเราปรับขึ้นมาแล้วนะฮะ
ใช่นี่ปรับมาแล้ว พอนั่งไปเราก็แบบเหยียดขาแบบดูหนังอย่างนี้ได้เลยสองคน
โหดูขนาดซะก่อน อ๋อ สบายมากอ่ะแถมให้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเรา ใช่แถมแบบนี้เลย
โอ้โห
แล้วโซฟาเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นของ SB Furniture เลย ตั้งแต่เราเปิดห้องอ่ะเห็นโต๊ะเมื่อกี้ใช่ปะโต๊ะโซฟาชั้นวางทีวีทุกอย่างเป็นของ
คุ้มมาก
SB Furniture หมดเลย
ของใหม่ทั้งหมดด้วย
ของใหม่ทั้งหมดเลยแถมที่สำคัญนะคะ เรามีรับประกันด้วย ใช่ถ้าสมมติว่าแบบมันมี
อ๋อ
defect หรืออะไรอย่างเงี้ยก็รับประกันจาก
ครับ
SB Furniture เลยเนาะ พอสมมติว่าเอาตรงนี้ลงใช่ปะมันก็จะกลายเป็นเบาะนั่งธรรมดาเลยนะคะ สองที่นั่ง
เป็นโซฟา2ที่นั่งครับผม
ใช่ มันสามารถที่จะแบบ เอาขึ้นออกมาก็จะเป็น sofa bed เรียกได้ว่านอนดูหนังตรงนี้ได้เลย
โอ้โห
ที่สำคัญนะคะ ตรงมุมห้องนั่งเล่นคือกว้างมากพี่โป้ เรามีตัวแอร์ตรงนี้ให้ด้วย
แอร์ใหม่เลย
แอร์ใหม่
แอร์ Carrier ใหม่ๆเลยนี่ครับเป็นชั้นวางทีวีครับนี่มีมาให้แบบนี้เลย
ใช่
วางทีวีขนาด 50 นิ้วได้สบายๆนะครับ
นี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
ใช่
ก็เฟอร์นิเจอร์ของดีมาก
แถมให้แบบนี้เลยนะครับ
คือทุกคนแค่ลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้แล้วนะ อ่ะ โซนถัดไปพี่โป้ เอ้ย ก่อนที่จะไปห้องนอน ห้องน้ำก่อนไหม
ห้องน้ำครับตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับตัวที่นั่งเล่นห้องนั่งเล่นนะจุดนี้ครับบริเวณนี้เราจะมีสุขภัณฑ์นะครับที่เราทำมาแล้วก็มีตัวเครื่องทำน้ำอุ่นที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าพร้อมอยู่กันเลยทีเดียว
แล้วที่สำคัญพี่โป้ห้องน้ำนี้นะ พวกสายสุขภัณฑ์หรือว่าเป็นแบบฝักบัวใช้ของฮาเฟเล่ด้วยนะ
จริงป่ะ
จริง
โอ้โหใช้ของดีเลยนะเนี่ยโอ้โห
ใช่ หรือว่าโถสุขภัณฑ์ก็ American Standard เหมือนกันเลย
แถมรับประกันให้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นไงซื้อคอนโดกับทางเรานี่คือแบบว่าได้ของใหม่จริงๆเลยนะ แล้วเลือกของที่แบบค่อนข้างดีให้ผู้ซื้อเลยนะให้ลูกค้าเลยอะ
สุดยอด
ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนมานี่ค่ะ คือวันไหนที่แบบ อยากให้ private ใช่ป่ะ เราก็ปิดประตูแบบนี้เลย แล้วแอร์ก็จะอยู่ในโซนห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะ และที่สำคัญพอปิดไปพี่โป้ได้ยินเสียงบางพูดป่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
ฮัลโหล ได้ยินเสียงบางพูดป่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลยอะ
ไม่ได้ยินเลยใช่ป่ะ
เอานี่กันเสียงให้ด้วยนะเนี่ย
กันเสียงเลยทุกคน
ว้าว
แล้วก็แบบเป็นแบบฝุ่นแบบนี้ให้เลยนะ เป็นฟิล์มฝุ่นเลย
กระจกทึบแบบนี้เลยนะครับ
แบบขุ่นแบบนี้เลยเหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะ แล้วเปิดได้สองฝั่งด้วย
ใช่ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับคนนึงอยากจะนั่งนอนนั่งเล่นก็
คนนึง ใช่อะโซนนี้นะคะ
ได้เนาะ
เตียงนอนของเรานะ เตียงนอนก็ 5 ฟุตนะคะ ก็จะเป็นเตียงใหม่ของ SB Furniture ด้วยเหมือนกัน
เตรียมมาให้ใหม่ๆแบบนี้เลย
ไม่เชื่อเธอลองเปิดดูดิ ที่นอนคือยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ
โอ้โห
ของใหม่หมดเลยทุกคนคือยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลย
ตอนนี้ห้องนี้ก็คือหนาวมากเลยเพราะว่าให้แอร์ไปตัว
หนาว มีอีกตัวทุกคนมุมนี้นะคะ เป็นแอร์ใหม่อีกเป็นแอร์ของไดกินเลยนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าให้2ตัวเลย
ห้องขนาด32แต่ให้แอร์2 ตัว
32 ใช่
ผ้าม่านนะครับจริงๆแล้วทั้งจุดห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเนี่ยผ้าม่านจะติดมาให้ทั้ง2จุดเลยผ้าม่านนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะโอ้คุ้มมากนะครับในห้องนอนตรงนี้นะครับเปิดมาก็จะเจอกับตัวที่นอน5 ฟุตนะครับ
ใช่ แล้วเธอดูดิ คือทุกคนดู detail ของการตกแต่งที่เราแบบใส่รายละเอียดก่อนนะ ที่ผนังมันเป็นแบบลายริ้วไม้แบบนี้ใช่ปะรับกับกรอบรูปนี่ค่ะ กรอบรูปก็คือเป็นแบบริ้วแบบนี้เลยทำให้มันแบบ เหมือนกันเลยนะ เข้ากันเลย แล้วก็มีไฟดาวไลท์พร้อมกับขอบทองที่เราติดตั้งให้แล้วนะจ๊ะ และที่สำคัญตรงนี้นะคะทำให้แสงเข้าอีกต่างหากค่ะ
เป็นบล็อกครับเพื่อให้แสงลอดเข้ามา
ใช่อ่ะและตรงนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ มีเปิดได้ทั้งหมด 3 บานเลย ไม่เชื่อเธอลองมายืนนะขนาดตัวเธอสูงๆใช่ไหม
ตู้นี้ขนาด 2 เมตร เกือบ2 เมตร40
เออ
สูงมาก
เฮ้ยสูงนะ
สูงมาก ผมสูง 180 นะ ยังแบบรู้สึกว่านี่ใหญ่มากเลยสำหรับ
ใช่
2 ท่านนะครับเครื่องซักผ้าเนี่ยจุได้สบายๆเลย
พอนะ
นะครับ มีกระเป๋าเดินทางก็วางด้านบนได้อีก
ถ้าสมมติว่า ใช่ มาไปมุมครัวกันพี่โป้
ได้
นี่นะคะ มุมครัวของเรานะคะก็จะติดกับตัวระเบียงเลยนะทุกคนพอเปิดมานะคะก็ฝั่งระเบียงเนี้ยคือเรียกได้ว่ากว้างมากทุกคนเราก็มีตัวก๊อกที่ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถติดตั้งตัวเครื่องซักผ้าบริเวณตรงนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะมีมูลนกหรือว่านกเข้ามาทำอึอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าเราติดตั้งตัวตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วดูห้องมุมสิเวลาระเบียงเห็นก็คือจะแบบเห็นวิวทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาพี่โป้ไปดูห้องครัวกัน
บริเวณห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ built-in มาให้แบบลอยด้วยนะครับ ก็ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ จะทำอะไรจะหยิบจับอะไรนี้ก็ง่าย ตัวสุขภัณฑ์ต่างๆ หรือก๊อกในพวกนี้ก็รับประกันให้อีก ดูครับการตกแต่งนะครับ การ built-in มานี่คือใช้พื้นที่คุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ บริเวณนี้
ตรงนี้นะคะปลั๊กตรงนี้นะคะเราก็ติดตั้งตัวตู้เย็นได้
ใช่ครับ ติดตั้งปลั๊กมาให้พร้อมกับผ้าม่านนะครับติดแทบจะทุกจุดเลยนะครับ ก็คือให้ไว้ทุกมุมห้อง
ไม่ต้องเปลืองเลยเนาะ
นะครับ ใช่คุ้มมากๆเลยห้องก็คือเย็นเลยนะครับ
นี่โหคือตัวก๊อกอะไรอย่างเงี้ยก็ของใหม่เลยนะพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยทุกคน
โอ้โห นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เปิดกระจกจากห้องน้ำได้นะครับ เพื่อให้ระบายอากาศจากห้องน้ำได้ อากาศก็จะได้โฟลว์เนาะโอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พาไปดูห้องกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็โซนครัวด้วย
โหเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะห้องนี้นะขนาดใหญ่ตั้ง32ตารางเมตรแต่ว่ามีทั้งโซนห้องนั่งเล่นขนาดกว้างมากเลยนะพี่โป้แล้วก็ห้องนอนก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวที่สำคัญมีทั้งครัวแล้วก็ระเบียงแบบแยกเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ใครกำลังมองหาคอนโดที่แบบมีครัวแยกแบบนี้ต้องที่นี่เลยนะอยู่ใจกลางลาดพร้าวเลยนะคะลาดพร้าว111นี่เองคือใกล้กับ
ใช่ กว้าง ใช่
MRT
แล้วก็ใกล้กับ
บางกะปิ แล้ว
The Mall บางกะปิด้วย
The Mall บางกะปิ ไลฟ์สโตร์เนาะเพิ่งจะกำลังจะเปิดเลยเปิดหรือยังนะเปิดแล้ว
ถูกต้อง ใกล้เปิดละใกล้เปิดละ
โอ้โหเรียกได้ว่าเดินทางสะดวกมากและที่สำคัญเจ็บป่วยอะไรไม่ต้องห่วงเพราะว่าติดโรงพยาบาลเวชธานีเลยก็คือคอนโดนี้นะคะเพื่อนๆที่เป็นพยาบาลหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างอยู่เยอะกัน
ถูกต้องครับ
เรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงเพราะว่ามีพี่รปภ.ดูแลอยู่ตลอด24ชั่วโมงเลยเนาะพี่โป้และที่นี่มีอะไรบ้างนะ
ที่นี่นะครับก็อาคารที่เราอยู่เนี่ยครับเป็นอาคาร 8 ชั้นเนาะแล้วก็มีฟิตเนส
อืม อืม
นะครับส่วนกลางก็ครบครันนะครับที่จอดรถก็มีเพียงพอนะครับเป็นโครงการของลุมพินีก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับที่นี่เข้าออกก็ใช้คีย์การ์ดค่อนข้างปลอดภัยนะ
อืมปลอดภัยมาก
ถูกต้อง
ขนาดเข้าออกข้างล่างใช้คีย์การ์ดขึ้นมาบนห้องก็ยังเป็น digital door lock อีก
ถูกต้อง
โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะคะ ในราคาแบบล้านต้นๆเท่านั้นนะ แล้วเพื่อนๆแบบเงินเดือนสตาร์ท
ใช่แล้ว
15,000 บาท หรือว่าใครภาระเยอะภาระแบบสูงอะไรเงี้ยก็สามารถกู้ร่วมได้นะคะ
อืม
กู้ร่วมได้กับใครบ้าง ก็จะมีกับญาตินะคะ เพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าใครที่แบบ
อืม
เป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยก็กู้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ก็ยังไงก็ตามเรามีทีมงานที่ดูแลเรื่องสินเชื่อให้นะครับคอยให้คำปรึกษานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกขั้นตอนนะครับ
ฟรีหมดเลยลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยห้องนี้
ถูกต้อง
โอเค แล้วห้องหน้าเราจะพาไปดูที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเดี๋ยววันนี้ปังกับพี่โป้ลาไปก่อน
ได้เลย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ